นักเรียนทุกคนทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู อ่ะนั่งลงค่ะ ขอบคุณครับคุณครู ค่ะ วันนี้นะฝนตกอากาศนะคะค่อนข้างจะชื้นนะเปิดพัดลมดีกว่าเนาะอ่ะทีนี้นะคะนักเรียนสังเกตนะบนกระดานอันนี้เป็นประโยคแต่ประโยคนี้เนี่ยมันยังเรียงไม่ถูกต้องไหนใครจะมาช่วยครูเรียงประโยคให้ถูกต้องได้บ้างอ่ะออนเอาประโยคแรกก่อน อ่ะโอเค อ่ะเพื่อนๆช่วยกันอ่านนะคะว่าถูกไหม
น้องอ่านหนังสือการ์ตูน
ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
อ่ะประโยคที่สองใครจะมาช่วยเรียงได้ อ่ะสี่ อ่ะช่วยกันอ่านค่ะ
คุณลุงของฉันนอนกรนเสียงดัง
ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
อ่ะนักเรียนดูประโยคสองประโยคนี้ว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรเราช่วยกันแยกส่วนประกอบก่อนนะ น้องทำหน้าที่เป็นอะไรในประโยค
ประธาน กิริยา
อ่ะมีประธานมีกริยามีกรรมอ่ะแล้วการ์ตูนล่ะเป็นอะไร อ่ะเป็นส่วนขยายขยายคำไหน ขยายคำไหน ขยายคำว่าหนังสือนะคะว่าเป็นหนังสือการ์ตูนเพราะฉะนั้นนักเรียนรู้ไหมว่าอันนี้เนี่ยเป็นประโยคกี่ส่วน
สามส่วน
อ่ะประโยคสามส่วนนะคะต่อมาคุณลุงของฉันนอนกรนเสียงดังอ่ะลองแยกส่วนประกอบของประโยคค่ะ
ประธาน
คุณลุงเป็นประธาน
ของฉัน
ของฉันเป็นอะไรขยายอะไร
ขยายประธาน
ขยายคำว่าคุณลุงว่าเป็นคุณลุงของฉัน ต่อมานอนกรนเป็นอะไร
กริยา
กริยา อ่ะแล้วเสียงดังล่ะ
ขยาย
อ่ะเป็นส่วนขยายคำว่านอนกรนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มีกรรมไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีจึงเป็นประโยคกี่ส่วน
สองส่วน
ถูกต้องนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของประโยคกันก่อนนะคะว่าประโยคเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเรามารู้ก่อนว่าประโยคเนี่ยคืออะไรอ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนอ่านพร้อมกัน3 4
คือการนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไป มาเรียงกันแล้วได้ใจความสมบูรณ์
ประโยคคือการนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาเรียงกันถ้ามีแค่คำเดียวถือว่าเป็นประโยคไหม ไม่เป็นคำเดียวก็คือคำนะคะ คำสองคำสามารถเป็นประโยคได้อย่างเช่นคำว่านกบินก็ถือว่าเป็นประโยคแล้วไม่ต้องมีกรรมมารองรับ นะคะ ซึ่งประโยคเนี่ยจะประกอบไปด้วยภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงนะคะประกอบไปด้วย2ส่วนด้วยกันซึ่งภาคประธานเนี่ยจะประกอบไปด้วยประธานแล้วก็ส่วนขยาย เดี๋ยวครู ให้ดูตรงนี้จะได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะภาคประธานประกอบไปด้วยประธานกับส่วนขยาย อย่างเช่นเมื่อกี้นี้นะคะคุณลุงของฉันคุณลุงเนี่ยเป็นประธานใช่ไหมของฉันเป็นส่วนขยายนะคะ มาดูภาคแสดงภาคแสดงประกอบไปด้วย4ส่วนคือ1
กริยา กรรมขยายกรรม ขยายกริยา
ก็คือหลักๆเลยก็จะต้องมีกริยามีกรรมแล้วก็มีส่วนขยายของกรรมกับกริยานะคะ มาดูนะคะประโยคเพื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้นประโยคแรกอ่านว่าอะไร
นกบิน
อย่างที่ครูบอกว่าคำสองคำเนี่ยก็สามารถเป็นประโยคได้แล้วใช่ไหมนกบินนกเป็นอะไร
ประธาน
ประธานคืออะไร
ประธานคือผู้กระทำ
คือผู้กระทำในประโยคมักจะอยู่ตรงไหนของประโยค
หน้า
ข้างหน้าอยู่ต้นประโยคใช่ไหมคะบินเป็นอะไร
กริยา
กริยาคืออะไร
กริยาคือการกระทำ
คือการแสดงอาการสิ่งที่เรากระทำใช่ไหมคะนกบินก็ถือว่าเป็นประโยคหนึ่งประโยคที่มีใจความสมบูรณ์มีกรรมไหม
ไม่มี
ไม่มีกรรมมารองรับก็ได้ใจความสมบูรณ์ต่อมา
นกบินบนท้องฟ้า
เติมคำว่าอะไรเข้ามา
บนท้องฟ้า
บนท้องฟ้าเข้ามานะคะบนท้องฟ้าเนี่ยเป็นส่วนขยายของ
กริยา
กริยาขยายคำว่าบินนะคะว่าบินที่ไหน ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น ประโยคต่อมา อ่านว่า
น้องปลูกต้นไม้
น้องเป็น
ประธาน
ผู้กระทำในประโยคปลูกเป็น
กริยา
ต้นไม้ถูกปลูกแสดงว่าต้นไม้เป็นผู้ถูกกระทำก็คือเป็น กรรมนะคะมาดูประโยคต่อมา
น้องของฉันปลูกต้นไม้ในสวน
เหมือนเดิมน้องเป็นประธานทีนี้ของฉันเนี่ยเป็นส่วนขยาย
ประธาน
ขยายประธานขยายคำว่าน้องให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นใช่ไหมคะว่าเป็นน้องของฉัน กริยาคือ
ปลูก
ต้นไม้ถูกปลูกต้นไม้เป็น
กรรม
ในสวนเป็นส่วนขยายของ
กริยา
บางคนอาจจะงงว่าทำไมแล้วในสวนทำไมถึงไม่ขยายกรรมไม่ขยายต้น ไม้ล่ะคะ นักเรียนลองดูนะน้องของฉันปลูกในสวนนะก็คือขยายว่าปลูกเนี่ยปลูกที่ไหนใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นส่วนขยายคำว่าต้นไม้อ่ะลองเติมซิส่วนขยายคำว่าต้นไม้
น้องของฉันปลูกต้น
ปลูกต้นไม้อะไรดี
ทุเรียน
ปลูกต้นทุเรียนในสวนคำว่าต้นทุเรียนเนี่ยจะเป็นส่วนขยายนะคะของกรรมแต่ว่าในสวนเนี่ยเป็นส่วนขยายของกริยา อ่ะประโยคอาจเป็นประโยคสองส่วนหรือประโยคสามส่วนก็ได้เหมือนตอนแรกนะที่เราเรียนประโยคกันไป อ่ะมาดูประโยคสองส่วนประโยคสองส่วนประกอบไปด้วย
ประธานและกริยา
มีส่วนขยายได้ไหม มีส่วนขยายได้ไหม ไม่ได้ประธานมีส่วนขยายประธานกริยามีส่วนขยายกริยาแต่สิ่งที่ไม่มีเลยคือ กรรมประโยคสองส่วนไม่ต้องมีกรรมนะคะ อ่ะตัวอย่างประโยคสองส่วนเช่นอะไร นกเป็นอะไร ประธานบินเป็นอะไร กริยาอ่ะส่งครูแล้วนะคะ ประโยคต่อมา อ่านว่าอะไร นักร้องร้องเพลงวงอะไรเนี่ยรู้ไหมรู้จักไหม
แบล็คพิงค์ครับ
นะคะอ่ะนักร้องทำหน้าที่เป็น ประธานร้องเพลงเป็น กริยา อ่ะต่อมาประโยคต่อมา
นักกีฬา
นักกีฬาเป็น ว่ายน้ำเป็น กริยาอ่ะแล้วเก่งล่ะ
ขยาย
ขยายกริยาขยายคำว่าว่ายน้ำใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้เรามาดูประโยคสามส่วนประโยคสองส่วนเนี่ยประกอบไปด้วยประธานกับกริยาประโยคสามส่วนประกอบไปด้วยประธานกริยากรรมแล้วก็มีส่วนขยายได้นะคะ อ่ะมาดูตัวอย่าง อ่านว่าอะไร
เขาตีระนาด
เขาเป็น
ประธาน
ตีเป็น
กริยา
ระนาดถูกตีระนาดเป็นกรรมนะคะประโยคสามส่วนมีกรรม อ่ะต่อมา
พี่สาวร้อยพวงมาลัย
พี่สาวเป็น ร้อยเป็น
กริยา
พวงมาลัยเป็น อ่ะถูกต้อง อ่ะประโยคต่อมาประโยคสุดท้าย
แม่ค้าขายผลไม้ในตลาด
แม่ค้าเป็น ประธานขายเป็น
กริยา
ผลไม้เป็น อ้าวแล้วในตลาด
ขยายกริยา
ขยาย ขยายอะไร ขยายขายขยายกริยาว่าขายในตลาด ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ สรุปแล้วเขาบอกว่าประโยคเนี่ยเป็นการนำคำตั้งแต่ สองคำขึ้นไปนะคะมาเรียงต่อกันแล้วก็ได้ใจความสมบูรณ์ โดยส่วนประกอบของประโยคประกอบไปด้วยภาคประธานกับภาค
แสดง
แสดง และประโยคมีสองชนิดคือประโยคสองส่วนกับประโยค
สามส่วน
ประโยคสองส่วนประกอบไปด้วย
ประธานกริยา
ประโยคสามส่วนประกอบไปด้วย
ประธานกริยา
ใครไม่เข้าใจไหม เดี๋ยวครูจะให้ลองแยกส่วนประกอบของประโยค เข้าใจยัง
เข้าใจครับ
ถ้าเข้าใจแล้วจะให้ลองแยกนะ อ่ะนักเรียนเห็นสิ่งนี้ไหม ออยบอกว่าสิ่งนี้มัน